ครับในคลิปนี้จะขอพูดถึงความเร็วซิงโครนัสนะครับ ความเร็วซิงโครนัสก็คือความเร็วของสนามแม่เหล็กหมุนในตัวสเตเตอร์ของมอเตอร์นะครับ ถ้าภาษาอังกฤษก็คือ the synchronous speed is the speed of the revolution of the magnetic field in the stator winding of the motor ครับ ก็คือความเร็วซิงโครนัสเนี่ยก็คือความเร็วในการหมุนของสนามแม่เหล็กในวงขดลวดสเตเตอร์ของมอเตอร์นะครับ เราจะพันวงขดลวดไว้ที่สเตเตอร์นะครับ ในที่นี้ถ้าเราเขียนเป็นสูตรนะครับ ก็คือความเร็วซิงโครนัสนะครับ n เท่ากับความถี่ที่แหล่งจ่ายป้อนเข้ากับตัวมอเตอร์นะครับ 60 คือค่าคงที่มีหน่วยเป็นวินาทีต่อนาทีนะครับ P คือจำนวนคู่โพลนะครับ ไม่ใช่จำนวนโพลนะครับ อย่างในตารางนี้นะครับจำนวนโพล2คู่โพลก็คือ1นะครับจำนวนโพล4คู่โพลก็คือ2นะครับ ถ้าเราลองมาคำนวณหาความเร็วซิงโครนัสของมอเตอร์ที่มีโพล4โพลนะครับ ก็คือมีคู่ 2 คู่นะครับ เราแทนค่าเข้าไปในสูตรนี้นะครับ ได้ดังสมการนี้ เราก็จะคำนวณได้ 1,800 รอบต่อนาทีนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้ครับ